กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ ก็อยู่ผมอีกแล้วฮะ โนหนึ่งนะครับผม ซึ่งคลิปวันนี้บอกเลยว่า งบมันมหาศาลมาก แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วย อ่า เดือนสุดท้ายแล้ว โอเคไหม มา ไหนๆก็สุดท้ายแล้วผมจัดสุดเลยวันนี้ เออ งบขนาดนี้จะด้อยไปได้ไงล่ะ อยู่กับห้อง Expert นะผมและผมโนหนึ่งกันเช่นเดิมนะ มา ที่สุดคืออะไรอ่ะ นี่เลยห้าสิบ เป็นไง คิดว่าเข้มไหม เดี๋ยวดูกัน เออ กับวันนี้ฮะ fishinggod ครับ เออ เมื่อวานเราไปตบ Alien Hunter ถึงว่าตอบโจทย์สุดๆนะ เออ มา จัดไปวันเนี้ย เชิงเชิงไว้ก่อน เชิงเชิงไว้ก่อน นี่ เชิงเชิงไว้ก่อน หูย ไม่ไม่ค่อย ไม่เคยเล่นจริงๆ ปืนห้าสิบไม่เคยเล่น มาดิ ถ้าเลเซอร์มาสักอันนะ เข้มแน่นอน บอกเลยว่าเข้มแน่นอน นิ่งกริบ นิ่งกริบ โอ้โห เจ็บหนัก เจ็บเร็ว เจ็บหนัก โหนิ่งกริบเลย โอ้พระเจ้า อืม เข้มๆก่อนในน้องหนึ่งตัว นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มาดีครับ โอ้โห อุ้ย เอาดิ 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 เฮียบันเทิงแน่ กูบอกให้บันเทิงแน่ เจอดอกนี้ไปบันเทิงแน่ อืม นิ่งกริบ อืม อืม จะได้อยู่ ตึงอยู่ ตึงอยู่เหมือนกัน โอเค รอแป๊บ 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 เราข้ามก่อน เราข้ามก่อน มาฮะ มาฮะ ลุยต่อ ลุยต่อ ผมไม่รู้ว่าจะต้องแบบตั้งเป้าหมายยังไง เพราะไม่รู้ว่า โอ้โห ไอ้ปืนขนาดนี้มันคือมัน <laughs> ไม่สามารถตั้งเป้าหมายได้ เพราะผมก็ไม่เคยเล่น เออ นี่ถือว่าเป็นแบบเปิดซิงครั้งแรกเลยของผมก็ว่าได้ เออ ผมจะบรรจงแล้วกัน ผมจะพยายามบรรจง เพราะมัน โอ้โห ไปไวเหมือนกัน เฮ้ย มันตึงอยู่เหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปมันก็ตึงอยู่เหมือนกันนะ หืม ไปไวโคตร โอ้ สักตัวไหม ให้พี่มาครอบครองแล้วหน่อยสิ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆด้วย มันบันเทิงแน่นอน นี่ หกสิบป่ะ อื้อหือ ทำไมมันแบบตึงๆวะ ไม่ไหววะท่านผู้ชม <laughs> เฮีย คือมันก็เกินไป โอ้ โอเค ผมคงต้องแบบ ยอมแล้วล่ะ มันเกินไปเนี่ย คือแม้แต่สักอันก็แบบ ไม่เห็นน่ะ งงมาก งงมากๆครับ ผมงงมากๆเลยครับ อืม เออ เอาไปเถอะ เฮีย แค่ผมพอดีกว่า พอแล้วกับซีรีส์นี้ เชี่ย คือมันก็เกินไป โอ้โห อ่ะ นี่ห้องเดิมเลย มึงแยกห้องกันจริงไหมเนี่ย อืม ดู ไม่ไหวครับผมท่านผู้ชม ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจะเคลียร์ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ขออีกหน่อยเถอะ มันทำได้แบบแสบมาก โอ้ โอเค เจ๋ง พอคุยกันได้อยู่ ห้องนี้ โอ้ ห้องเมื่อกี้คือแบบ สามในสาม เออ เอาดิ เออ มาดิ อีพีพิเศษ ล่วงเวลา เฮีย เมื่อกี้คือสามในสามอ่ะ อืม หน้าผมชาไปหนึ่งแถบ อี พี พิเศษ เฮ้ย ตกใจไปอัดเองเฉย โอเคผมพอแล้ว ดูทรงก็คือค่อนข้างยากเหมือนกัน อืม ถ้าแบบใส่ต่อก็คงจะแบบเนี่ยดูดิ คือมันค่อนข้างตึง เอาง่ายๆคือตึงเลย เราขอยอมแพ้และจบซีรีส์ไว้เพียงเท่านี้ เออ เล่นมาทั้งนี้ได้มาเท่านี้ถือว่าโอเคละ จริงๆนะผมจะหยุดตั้งแต่สองหมื่นแล้ว เออ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ อี พี นี้ อี พี พิเศษฮะ เออ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยฮะ สำหรับวันนี้ไปๆนะจ๊ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.